ยะลานะคะแม่ทัพภาคที่ 4 แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะได้ออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งล่วงหน้านะคะขณะที่พี่น้องประชาชนเองก็ต่างมารอคิวเพื่อที่จะใช้สิทธิ์ค่ะ ที่เขตเลือกตั้งกลางนอกเขตเขตเลือกตั้งที่ 1 จังหวัดยะลานะคะที่อาคารศรีนิบงศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลาค่ะพี่น้องประชาชนต่างก็ตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ์ค่ะมีการต่อคิวจนล้นออกไปนอกอาคารซึ่งวันนี้เองค่ะมีผู้มาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งล่วงหน้าอยู่ที่ 5,535 รายด้วยกันส่วนใหญ่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจส่วนราชการที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดยะลารวมทั้งพี่น้องประชาชนทั่วไปที่ไม่สะดวกไปใช้สิทธิ์ในวันที่ 14 พฤษภาคมค่ะขณะที่ทางด้านของพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 นะคะมีชื่ออยู่ที่กรุงเทพมหานครค่ะก็ได้ออกมาใช้สิทธิ์ในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านะคะแล้วก็เผยนะคะว่าเนื่องจากกำลังเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่จะต้องมีการปฏิบัติภารกิจคอยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในการดูแลรักษาความปลอดภัยในห้วงระหว่างการเลือกตั้งบางส่วนจึงต้องหมุนเวียนกันมาในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นระยะนะคะแล้วก็มีนายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาก็ได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าด้วยเช่นกันและได้เผยนะคะว่าวันนี้เป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้าที่ถูกกำหนดโดยกกต.จะเห็นได้ว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์กันเป็นจำนวนมากคาดว่าทางกกต.ก็จะมีการบริหารจัดการให้แล้วเสร็จภายใน 5 โมงเย็นของวันนี้ค่ะ
โดยบรรยากาศการเลือกตั้งล่วงหน้าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่อาคารศรีนิบงศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลาเป็นไปอย่างคึกคักครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าได้มีประชาชนที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าทยอยเดินทางมาตรวจสอบรายชื่อตามจังหวัดที่ได้เลือกไว้เป็นจำนวนมาก ทั้งประชาชนทั่วไปเจ้าหน้าที่พร้อมกับนำบัตรประจำตัวประชาชนมายืนเข้าคิวตามหน่วยเลือกตั้งทั้ง 11 หน่วย และตามจังหวัดที่ได้ลงทะเบียนไว้ เพื่อรอรับบัตรเลือกตั้ง ลงคะแนนเสียงหลังเปิดหีบในเวลา 8 นาฬิกาซึ่งการดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีทั้งรอจิตอาสามาคอยช่วยตรวจสอบลำดับเลขที่และรายชื่อ ให้แก่ประชาชนผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง
แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่รปภ.นะคะมาคอยดูแลรักษาความปลอดภัยสถานที่ในการเลือกตั้งอย่างเข้มงวดด้วยรวมทั้งมีพี่ๆเจ้าหน้าที่ทหารนะคะที่นำสุนัขสงครามค่ะมาตรวจสอบความเรียบร้อยบริเวณรอบสถานที่ในการเลือกตั้งด้วยค่ะ